สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
พังเพราะหมู ประยุทธ์หนาวเยือก โอกาสเสี่ยงโดนสอยร่วงเก้าอี้คาสภา เป็นไปได้สูง เปิดศักราชปีเสือคำราม ลุ้นชะตา3ทหารเฒ่า บูรพาพยัคฆ์ที่แน่ๆ เจ้าพ่อทักษิณแห่งสำนักดูไบ ฟันธงข้ามทะเลจากแดนไกล แทงหวยแบบไม่กลัวหน้าแหก ยังไงรัฐบาลยื้อยุดที่นำโดยกัปตันชำรุดยุทธโทรมไม่รอดปีนี้แน่ ตามที่อารมณ์ที่ทีมแห่ยังอดหวั่นไหวไม่ได้กับสภาพบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเหมือนผู้ป่วยโรครุมเร้าแถมติดโควิดขั้นโคม่าสัญญาณชีพอ่อนลงทุกขณะสภาล่มแล้วล่มอีกนั่นแหละอันตรายธรรมชาติรัฐบาลใกล้ล่มสลายนักเลือกตั้งอาชีพจมูกไวรู้อาการดีกว่าทหารอาชีพที่ยังติดอำนาจชี้นิ้วสั่งการคิดว่าสสสั่งซ้ายหันขวาหันได้เหมือนไอ้เณรในค่าย เอาเป็นว่าเงื่อนไขสถานการณ์มาถึงวันนี้มันเข้าข่ายต้องเปลี่ยนเกมอำนาจด้านหนึ่งฐาน3ปอที่แน่นๆกำลังพังจากสนิมเนื้อในตามข่าวทางลึกที่ล้อกับภาพข่าววันนี้ผู้กองนัดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแยกตัวออกไปปักหลักในถ้ำจังหวัดพะเยาไม่ได้เข้ามายุ่มย่ามในค่ายพลังประชารัฐที่กำลังลุยศึกเลือกตั้งซ่อมสสสงขลาชุมพรและเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครผิดปกติวิสัยของคนมีสถานะเป็นแม่บ้านใหญ่พรรคแม้แต่มาดามบิ๊กอายนางนฤมลพินโยสินวัตรเหรัญญิกพรรคพักหลังก็หายหน้าหายตาไม่ปรากฏตัวเป็นเงาอยู่ข้างกายบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคเหมือนเดิม ตามสภาพการมันเสริมน้ำหนักข่าวลือในหมู่สสพลังประชารัฐผู้กองนัดและมาดามบิ๊กอายถูกกำจัดออกนอกวงอำนาจพี่น้องสามปอเริ่มคิดได้รวมกันเราอยู่แยกกันตายหมู่ในเครื่องหมายคำถามบิ๊กป้อมจะสลัดทิ้งคู่หูรักยมจริงหรือถ้าจริงมาดามบิ๊กอายคงได้แค่น้ำตารินช้ำสวงซ้ำแต่นั่นไม่ใช่กับมือระดับผู้กองนัดน่าจะอ่านสัญญาณแปร่งๆได้และคงหาทางหนีทีไล่ไว้แล้วแนวโน้มถ้ามีการหักดิบร้อยเอกธรรมนัสต้องแหกค่ายหนีออกจากพรรคพลังประชารัฐไปปักหมุดฐานที่มั่นใหม่ตามสถานภาพตะเกียงไส้ยาวไม่ย้ายพรรคก็ตั้งค่ายเองตัดแต้มพลังประชารัฐมันอันตรายไม่ต่างกับปล่อยเสือเข้าป่า ก่อนอื่นไม่ต้องรอถึงเลือกตั้งใหญ่ ถ้าเกมหักผู้กองนัดออกจากค่ายพลังประชารัฐชัดเจนเมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นให้จับตากลเกมซ่อนแต้มในสภา องค์ประชุมล่มประจานถี่ยิบแน่ นั่นไม่ต้องพูดถึงศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่ฝ่ายค้านประกาศจองกฐินข้ามปี เปิดสภาสมัยวิสามัญเดือนเมษายนเมื่อไหร่ ก็ได้ลุ้นเสียวจะโดนจับขึ้นเขียงตอนไหนบิ๊กตู่หนาวเยือกกว่าใคร เพราะหอกข้างแคร่จ่อคอหอย โอกาสเสี่ยงโดนสอยร่วงเก้าอี้คาสภาเป็นไปได้สูง นี่ว่ากันแค่เกมซ่อนแต้มในสภา ล้อประวัติศาสตร์ รัฐบาลพังเพราะสนิมเนื้อใน ไหนยังต้องเผชิญกับเงื่อนไขสถานการณ์ภายนอก จุดตายของฝ่ายบริหารทุกยุคทุกสมัย สภาพเศรษฐกิจปากท้อง ประชาชนอดรอทนไม่ไหว ถึงยุคที่หมูแพง พุ่งขึ้นไปกิโลกรัมละ 250 บาท โรคระบาดโควิดล้อมเมือง ทำมาหากินฝืดเคืองเจียนอดตาย ยังมาซ้ำด้วยสภาพข้าวยากหมากแพง เสียงสาปแช่ง ไล่รัฐบาลดังไปทุกตรอกซอกซอย สวนทางกับที่บิ๊กตู่ประกาศอยู่ยาวครบเทอม 4 ปี วาดหวังตั้งท่าโชว์อินเตอร์บนเวทีเอเปกที่ไทยเป็นเจ้าภาพช่วงปลายปีนี้ แต่ประเมินตามแรงเสียดทานจากสารพัดปัจจัย ปีเสือคำราม โควิดดุ เศรษฐกิจใกล้ตะเกียงดับ หมอดูทำนาย เซียนการเมืองวิเคราะห์ ผู้นำทหารเฒ่าบูรพาพยัคฆ์เสี่ยงตกหลังเสือ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ บิ๊กตู่เจอโจทย์หินตั้งแต่ประเดิมศักราชกับเรื่องหมูที่ไม่หมู ปัญหาเศรษฐกิจลามถึงก้นครัว ชาวบ้านรู้สึกได้ถึงภาวะลำบากปากท้อง ปีเสือ แต่รัฐบาลอาจต้องพังเพราะหมู ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ